สวัสดีครับวันนี้เจอผมนะผมเจดราก้อนกับรายการ DragonTV นะฮะวันนี้เราจะมาสอน เปิดเซิร์ฟ minecraft กันนะครับ ก็วันนี้ก็มาสอนลง minecraft ตัวใหม่ด้วยนะฮะวันนี้เรา <laughs> ไม่ลงคลิปนาน มากๆเลยนะฮะโอเคก่อนอื่นก็เข้ามาพิมพ์ว่าminecraft นะฮะเราไม่ค่อยได้เล่นจำชื่อแทบจะไม่ได้แล้วนะฮะโอเคเราเข้าไปดูก่อนนะฮะว่าตอนนี้เวอร์ชันอะไร โอเครอกันโอเคกดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ สำหรับคนที่มี ID แท้นะฮะให้แนะนำให้กดใช้ตัวนี้ไปเลยนะฮะ โดยไม่ต้องนั่น คือเวอร์ชัน 1.8.1 แล้วนะฮะตอนนี้โอ้มีอะไรก็ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมากนะฮะเยอะมากจริงๆฮะ รวมทั้งตัวละครด้วยนะฮะตัวละครเราเป็นเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ใช่ผู้หญิงมั้งนะไม่เล่น <laughs> โอเคก่อนอื่นก็เรามาโหลดตัว เกมมาก่อนตัวสามารถเข้าเกมเล่นเกมก่อนนะโอเคผมจะให้เว็บนี้ไปนะฮะ นี่นะฮะเราสามารถเล่นก็กดตัวนี้ไปนะฮะ กดไป มันจะ รอโหลดตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมให้ตัวนี้ไปแล้วกันนะฮะ น่าจะเร็วกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวผมให้ตัวนี้ไปนะถ้ามันจะมีอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันมีเพิ่มเวอร์ชันมาคือถ้าอัปเดตมาใหม่เนี่ย มันจะให้อัปเดตเลยนะฮะเช่น นี่คือตัวเก่า <laughs> เอาใหม่นี่คือตัวเก่าผมลบทิ้งไป นี่คือตัวเก่านะฮะที่ผมให้คราวที่แล้วนะคราวที่แล้วที่แบบนู้นเลยนะฮะโอเคก็คลิกเข้าไปดูนะฮะ คลิกเข้าไปโอเคมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะว่าคุณจะตอนนี้เวอร์ชันของคุณใช้อยู่คือ 1.4.0.0 นะฮะตอนนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ 1.601 แล้วนะฮะก็คือคุณจะเล่นเวอร์ชันนี้เลย หรือก็คือกดโอเคหรือจะอัปเดตก็คือกดอัปเดตไปถ้าจะออกก็ออกนี่ไปนะฮะถ้ากดอัปเดตก็มันก็จะเด้งเว็บขึ้นมาให้นะฮะเป็นเว็บนี้นะฮะเว็บนี้ เว็บที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะฮะแล้วเราก็โหลดกดโหลดไปนะฮะ โอเคโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นยังไง โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็น Windows นะฮะเป็นไฟล์ Windows คุณดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมีอย่างนี้ขึ้นอยู่ข้างในอันเดียวนะฮะแล้วลากลงมาปุ๊บมันจะเป็นฟองน้ำนะฮะเป็นรูปฟองน้ำ 1.6.0.1 นะฮะมาลองกัน ตัวใหม่ก็เป็นยังไงครับมาดูกัน เข้าไป เข้าสิ คล้ายๆเมื่อกี้เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะฮะโอเครอสักแป๊บหนึ่งโอเคนี่ครับหน้าตาใหม่นะเป็นฟองน้ำนะ ก่อนอื่นก็ไม่มีชื่อฮะแล้วก็กดพิมพ์ชื่อไปเราไม่ต้องกด save อะไร password อะไรสักอย่างนะไม่ต้องกด save เพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้นะฮะก็ เราก็กด play ไปเลยนะฮะอันนี้คือหน้าตาเหมือนเดิมนะฮะก็กด นี่ edit profile นะฮะแล้วก็เลือกเวอร์ชันตรงนี้เป็น เสริมเป็นภาคเสริมนะฮะ ที่ไปต่อจากนี่แต่นี่ไม่มีแล้วนะตัน แล้วออก อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้คือว่าใหม่ตลอดมีภาคใหม่มันก็จะเล่นโหลดภาคใหม่มาให้ฮะกด save ไป แล้วก็กด play นะฮะโอเค สำหรับคนที่ เล่นใหม่มันก็จะโหลดสักพักหนึ่งมันจะช้าแถวๆตรงนี้นะฮะ ก็โอเค ประมาณนี้นะฮะช้าประมาณตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นเด้งมาให้ก่อนอื่นก็ มาเปิดเซิร์ฟกันดีกว่านะฮะสำหรับ 1.8.1 นะฮะก็ plugin นี่มีแล้วนะฮะเพราะว่าเว็บ plugin นี่ผมมันน่าจะหายสับสูญไปแล้วนะเพราะว่า Microsoft เนี่ย ได้ซื้อกิจการminecraft ไปแล้วนะฮะก็ มันจะแบบบล็อกทุกอย่างสำหรับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันกวาดล้างนะสำหรับคนที่ cast เกม minecraft เนี่ยแล้วก็ได้ตังค์เนี่ยคือ Microsoft เขาจะไม่ให้ตังค์แล้วนะฮะ ทาง มันอาจจะไม่ให้ตังค์หรืออาจจะให้อยู่ก็ได้นะผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าที่เขาประกาศว่าน่าจะไม่ให้ตังค์แล้วนะฮะเพราะว่ามันยังไงไม่รู้นะเพราะ Microsoft เขาซื้อมาตั้งเท่าไหร่14 ล้าน 15 ล้านนะไม่รู้อะจำไม่ได้นะโอเคก่อนอื่นก็เข้ามาโหลดนี่ก่อน ทางให้ดีก็โหลดอันนี้ไปถ้าไม่ดีก็เอานี่ไป <laughs> แต่ว่าเอาสำหรับ 64 บิตนะให้โหลดตัวนี้ไป 32 บิตให้กดตัวนี้ไป บางคนถามว่า 64 บิตกับ 32 บิตแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันของผมเครื่องมันอะไรอะ64 บิตหรือ64 บิตหรือ 32 บิตนะอาจจะเล่นรัวไปหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ cast นานนะฮะโอเคแล้วก็เข้าไปดู My Computer นะฮะแล้วก็กดที่ขวานะฮะที่อันล่างสุดนะฮะแล้วก็มันจะมีตรงนี้นะฮะนี่ผม 64 บิตนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้ถ้าเป็น 32 บิตก็ให้โหลดอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นะฮะแต่ถ้า 64 บิตก็ให้เอาอันนี้ดีกว่า นะมันจะเพราะตัวนี้มันเข้าไม่ได้นะฮะไม่รู้เป็นไรนะ กดเข้าไปกดโหลดปุ๊บมันก็จะโหลดข้างๆนี้ให้นะฮะ จากนั้น นะพักหนึ่ง โอเคเราโหลดเสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่ขึ้นเลย จากนั้นนะให้คุณสร้างไฟล์อะไรก็ได้นะขึ้นมานะมันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแล้วให้กด double click เข้าไปนะฮะ double click เข้าไปนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะอาจจะช้านิดหนึ่งนะ มันอาจจะค้างอย่างนี้นะฮะไม่รู้เป็นไรนะก็ก่อนอื่นก็มันจะมีไฟล์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะก็ให้กดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา เมื่อกี้มันเป็น off หรืออะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะเราให้ตั้งเป็นเมื่อกี้นะฮะนี่ แล้วก็กด save ไปปึ๊บนะ จากนั้นก็กดกากบาทดูดีๆนะพิมพ์ตาม โอเคจากนั้นกด save กด save กดกากบาทไปแล้วกด double click อีกทีนะฮะ พอนี้คราวนี้มันจะขึ้นมานะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้นะมันขึ้นมาแล้วนะก็มันก็จะ run เซิร์ฟอยู่โอเคกดไป ไป เฮ้ยค้าง กดนี่ก็ได้นะไม่เป็นไร ค้างครับท่าน เราใส่เกมเยอะหรือเปล่านะ มันก็กำลังสร้าง world หรือสร้างไฟล์ที่ต้องการ จะเล่นนะ ยุงกัดแป๊บหนึ่ง <laughs> จะบอกเพื่อ โอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะให้รอจนถึง100นะฮะตอนแรกจะสร้างนานนิดหนึ่งนะฮะแล้วตัวเกมเราก็ยังไม่เปิดนะฮะไม่รู้เป็นไรนะฮะ <laughs> เดี๋ยวออกใหม่อีกทีกันโอเคปิดก่อน โอเคปิดพับไฟล์ไว้ก่อนนะฮะ โอเคพอได้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมันมีเครื่องหมายตกใจอะไรเอ่ยอะไรสักอย่างนะให้เรากดกระบาดไปก่อนนะกดกระบาดปึ๊บ โอเคเรามาตั้งปุ่มมาละ ตั้งปุ่มเข้าไปที่ตัวที่เราใส่ไฟล์เมื่อกี้นะฮะคือกด double click แล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ให้เราสร้าง ไฟล์หรือคลิกเข้าไปอย่างนี้เลย เลือกอันที่2โอเคเลือกอันนี้นะกดโอเค โอเคมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะดูคำว่า นี่นะฮะออนไลน์นะฮะ ให้เปลี่ยน ทุกคลิปมันจะมีอยู่แล้วนะฮะถ้าดูของผมไม่รู้เรื่องก็ไปดูคนอื่น <laughs> นะฮะโอเคก็เปลี่ยนอันนี้อันเดียวนะฮะก็โอเคแล้วเพราะว่าตรงนี้ ไม่ต้องสนมันก็ได้นะฮะแต่ถ้าแบบคนที่แหลกหรืออะไรก็ไปดูของอื่นมันจะมีบอกว่าให้ปิดไอ้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นนะผมยุ่งยากนะครับผมปิดตัวเดียวก็พอเอาพอแค่เข้าเล่นได้ก็พอนะกด save ไปนะฮะกดออกแล้วก็กด run อีกทีนะฮะกด double click ตรงนี้อีกทีนึง สำหรับ ไอ้ตัวเปิดเซิร์ฟเนี่ยตัวเนี้ยในของมันที่มันให้มาเนี่ยมันจะ smooth สุดแล้วนะฮะถ้ามี plugin ด้วยเนี่ยมันจะต้องไปพิมพ์มันเลยยุ่งยากอ่ะคือว่าพิมพ์คำสั่งเนี่ยของสำหรับเราเป็น OP ใช่ไหมเราเป็น OP หรือเราจะตั้ง เราเองเนี่ยเป็น OP คือเราเป็นคนเปิดเซิร์ฟแล้วเราจะเอาตัวของเราอ่ะเป็น OP แล้วก็พิมพ์ OP ตรงนี้ได้ตรงช่องข้างล่างนี้ได้นะฮะเราจะสะดวกกว่าไอ้จอดำๆที่ผม run ให้ดูตอนครั้งที่แล้วนะที่มี plugin ด้วย นั่นนะฮะ พอมันเสร็จแล้วมันจะเร็วอ่ะนิดนึงนะฮะ ปิดไปก่อนเรารอตัวเกม ก่อนนะ มาดูนี่ก่อนนะฮะรอที่มันโหลดนะฮะก็ มากดดู no IP กันด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาสอน no IP แบบช้าๆ slow slow นะฮะแต่บอกไว้ก่อนว่าเป็น TOT นะฮะผมไม่ใช้ที่ผมใช้อยู่นะฮะเป็น TOT ผมอยากจะเปรียบเทียบเป็น True เหมือนกันเป็นพีบัตแบนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมมีเน็ตเดียวนะฮะ ก็อยากจะ ยังไงอ่ะ ก็คือมันคล้ายๆกันแหละนะฮะพยายามหาแล้วตัวแรกๆเนี่ยพยายามหาว่าตัวที่ผมบอก ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะมันจะสามารถทำได้เองนะฮะไม่ก็คลิปอื่นก็มีนะฮะสำหรับ no IP นะฮะ สำหรับ no IP มันจะมีคลิปของ True อย่างเงี้ยคุณก็ไปดูของ True สำหรับ TOT สำหรับ TOT ก็มาดูของผม พีวัตแบนก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะให้เราแบบรู้แล้วก็ทำเองนะฮะทำเองได้ครับเพราะว่าถ้าเราทำเองครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเราก็จะจำมันไปเรื่อยๆนะสำหรับเปิดไปเรื่อยๆนะถึงคุณ ลบมันทิ้งเกียรติ minecraft กูก็ยังจำได้อยู่นะว่ากูเปิดอย่างนี้นะโอเคครับก่อนอื่นก็มีคนถามว่าพี่ เว็บไซต์นี่ no IP มันไม่เหมือนคลิปที่แล้ว <laughs> ก็มันเขาก็งงนะก็เดี๋ยวผมมาสอนให้ดูครับก่อนอื่นเลยเรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ดาวน์โหลดอีกแล้วนะฮะ <laughs> เราสำหรับ ผมจะให้เลือกคือว่าเป็นจะใช้ฮามาชิหรือจะใช้ no IP นะฮะสำหรับคนที่ใช้ ฮามาชินี่ก็คือใช้แบบ คือทุกคนเล่นได้ใช้ฮามาชิแต่ว่าฮามาชิก็จะง่ายกว่า no IP ใช่ไหมแต่สำหรับทำไมถึงต้องใช้ no IP ล่ะ ทั้งที่มีฮามาชิอยู่ มันจะมีคนประเภทหนึ่งนะสำหรับ คนที่ประเภทขี้เกียจใส่ ขี้เกียจแบบว่าเข้านู่นเข้านี่แบบ เปิดเกมแล้วก็เข้าเล่นได้เลยอะไรเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่ง คือไม่สามารถลงฮามาชิได้นะฮะสำหรับเพื่อนผมอย่างเงี้ยเพื่อนผมที่แบบ ตอนนี้มันเล่นได้แล้วเพราะว่ามันลง Windows ใหม่ถ้ามันไม่ลง Windows ใหม่แล้วก็มันค้างอ่ะมันยังไงไม่รู้ว่าลงทีนึงแล้วแล้วออกลบออกแล้วมันยังค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถลงใหม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาทางแก้ก็คือต้องใช้มาใช้ no IP แทนนะฮะ มันก็จะสะดวกกว่านิดนึงนะนิดนึงแต่คือคนเล่นคน <laughs> คือเพื่อนอะสบายแต่ว่า เราอะคนเปิดเซิร์ฟเนี่ยมันลำบากนะฮะเราก็ต้องเปิดเซิร์ฟไปเพื่อนเล่นนะฮะก่อนอื่นก็ดาวน์โหลดนะฮะกดตึ๊บเข้าไปนะฮะ โอเค ผมดาวน์โหลดไปแล้วนาทีหนึ่ง จากนั้นให้เรามาสมัครกันก่อนกดอันบนนะฮะ แล้วกดอันนี้อันนี้3ไม่4เอ้ยอันนี้นี่2มัน4อันนี้แหละแต่มัน2โอเค ID คุณจะใส่ ID อะไร คุณใส่ไปผมเอา อะไรเดี๋ยว เอา ID 4เอา200 2 4รหัส รหัส ยังไม่พอ3โอเค20230เอา2อีกทีดีกว่าเอา <laughs> IP 20202โอเค อีเมลคุณจะใช้อีเมลอะไรอีเมลนี่ก็ได้ อีเมล Google ก็ได้นะฮะ Channel คุณก็ได้นะแล้วก็ใส่อีเมลไปย้ำอีเมลอีกทีใส่อีเมลอีกทีนึงแล้วก็ตอนนี้มันจะเป็น รหัส ให้คุณ อันนี้มันเป็นเหมือน ชื่อ ที่คุณจะเข้าคือสมมติว่า พอเหมือน ID เบิร์ดเซิร์ฟอะ 2.0.0 อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราใส่เป็น password เป็น ID เป็นภาษาอะไรก็ได้นะที่เราใช้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับ ID ของเรานะ เราใส่อะไรก็ได้แล้วก็ตั้งไอ้ตรงนี้ ให้เป็น no ip มีไหมวะอ๋อมีแค่2อันนี้เอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้ข้างหลังแก้ที่หลังนะฮะแล้วกดตกลงนี้ไปติ๊กนี่ไปแล้วก็กดฟรีนี่นะฮะ พอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค พอมันสมัครเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะเรากดกระบาดไปก่อนปึ๊บ ให้เรากดอันแรกข้างบนนะฮะซ้ายสุดนะซ้ายสุดบนนะซ้ายบนสุดนะมันจะพูดอะไรเยอะแยะก็ตอนนี้มันจะไม่มีอะไรนะ ให้เรากดอันนี้ ไม่มีอะไรแต่มีอยู่นะแต่ทำเป็นไม่มีอะไรแล้วกันนะอันแรกอันนี้คือมันมีแหละ ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แล้วเพราะว่าอันเนี้ยที่เราตั้งตอนแรกไงที่ผมให้ตั้งเมื่อกี้ชื่ออะไรก็ได้อะมันจะขึ้นอย่างนี้นะแต่ว่าคุณต้องมาปรับอีกทีนึงมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะให้คุณพิมพ์ชื่ออีกทีนึงชื่ออะไรก็ได้แล้วก็มาเลือกตรงนี้ให้เป็น no ip นี่ no ip มี3ตัวให้เลือกนะฮะ จะเลือกใช้อันไหนก็ได้นะฮะ3ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ก็อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าผมว่า no ip เนี่ยมันจะนั่นสุดละพิมพ์ง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็นั่นสุดละนะฮะ ใช้ no ip ไปปุ๊บแล้วก็กด เลื่อนๆสกอร์ลงมาแล้วก็กด save นี่ตรงนี้นะฮะปุ๊บมันก็จะขึ้น หน้านี้ให้เป็นอย่างนี้ปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมาละ แล้วก็ พักก่อนพักตรงนี้ก่อนนะฮะเราสมัคร no ip เรียบร้อยแล้วเรามา